โอเคทุกคนก็กราบสวัสดีนะผู้ชมอีกแล้วผมวันนี้ก็ช่อง KJ12 นะทุกคนมันไม่ใช่วันทูแล้วนะครับผมเพราะมันเป็นภาษาอังกฤษ ก็วันนี้ครับผมจะมาเล่นเกม Go Castle ป้อมปราสาททำลายศัตรูนะทุกคน อันนี้ก็จะเป็น EP 1เลยนะผมเพราะว่าผมไปเล่นมา3 วันแล้ววันนี้วันที่3ที่ผมเล่นนะ 3-4 วันนี่แหละมาวันนี้ผมจะมาสู้กับเจ้าแบ็คดราก้อนนะทุกคนให้ผมชนะนะถ้าผมชนะได้ทุกคนต้องกดติดตามให้ผม100วันนี้ผมขอ100มาดูกันว่าผมจะได้ สู้กับ มังกรดำไหมผมก็ได้สู้อยู่แล้วไม่ใช่หรอวะ ก็ ผมจะสู้ชนะ ได้ไหมไปดูกัน เลยไป โอเคทุกคนเริ่มแล้วครับผมจะมาลองสู้กับมังกรดำหรือแบ็คดราก้อนนั่นเองมา เริ่มตอนแรกก็ เอาไปก่อนเลย เดี๋ยวก่อนโดนสายฟ้าเพิ่มคูดาวยิง รวม ตุ่มตุ่มตุ่มก็โดนตุ่ม ไฟจะตายแล้ว แต่ ไม่มีปัญหาเพราะเรามี นี่ครับมีตัวเพิ่มเลือดนะ แล้วก็คูณ2ต่อ แตกไปในนัดแรกเลย ก็ตอนนี้ทุกคนก็เห็นนะว่านี่ อะไรดีมาผมจะลองอันนี้ก่อน ง่ายๆครับ เพราะว่าผมเล่นถึงนี้แล้ว เดี๋ยวผมลืมเปิดกล้อง ว่าอยู่ เฮ้ยทำไมมันไม่เปิดวะ โอเคทุกคนนี่เปิดเลย โอเค
โอ้เก็บมะม่วงมาแล้วมาเก็บมะม่วงแล้ว
คนตอนนี้ผมก็ได้ เปิดกล้องแล้วนะ นี่นะ อุ้ยบอสมาแล้วทุกคนมา โอเค ชนะแล้วครับได้ตัวมา
เพื่อยื่นหนังสือเรียกร้อง
ก็ตอนนี้ผมก็ได้สู้ชนะแล้วนะ
เนื่องจากไม่สามารถเดินทางได้ค่ะ
มา
เราได้คุยกับหนึ่งในตัวแทนลูกค้ากว่า
ผมจะลองดูนะ ทีหนึ่ง
5,600 คนที่ได้รับความเดือดร้อน
มาดิ
คุณสุกัญญาอารี คุณสุกัญญาเนี่ยบอกว่า
อาจจะงงว่าเสียงทำไมมันไม่ดังเลยเพราะ
เธอไม่ใช่ผู้ป่วยฉุกเฉินแต่ว่าเป็นผู้ป่วยในหรือว่า IPD
หูฟังผมหายครับ หูฟังผมหาย
ที่มารักษาอยู่ที่โรงพยาบาล แล้วก็มีารที่ได้ใบรับรอง
เดี๋ยว
จากคุณหมอนะคะคือระบุชัดเจน
เนี่ย
ดังนั้นเธอก็มองว่าเธอเนี่ยสมควรที่จะได้รับการชดเชยราคาตามที่กรมธรรม์ระบุไว้
มันอยู่ไหนวะ ตัวที่ผมไม่ได้ซื้อนี่ไง ตัวที่ผมไม่ได้ซื้อก็เต็มเลยครับเพราะว่าผมนะ
เธอมองว่าการที่บริษัททิพยประกันภัยค่ะ
ซื้อยังไม่หมดเลย
นำกรมธรรม์ยึดตามเงื่อนไข 5 ประการตามหลักเกณฑ์ของสาธารณสุขฉบับปัจจุบัน
ร้อยซื้อสองอัน
เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง เพราะว่าตอนนี้ขออภัยตอนที่ซื้อกรมธรรม์ไม่ได้แจ้งว่าจะมีการเปลี่ยนแปลง
โอเค แล้วเราก็ต้องซื้อเป็น ซื้อหมดแล้วนะ
แล้วก็ไม่มีเงื่อนไขระบุ 5 ข้อ
โอ้ มาลองสู้กันใหม่อีกทีนึง
ขึ้นบนหน้าจอไอทีบีไข้สูงนะคะ
มาเลย
หายใจเร็วค่าออกซิเจนต่ำมีโรคประจำตัวเธอบอกว่าตอนที่เธอทำประกันน่ะ
บู มาดิ
มันไม่ได้ระบุเงื่อนไขนี้นี่
ปึ๊บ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 
ยังไม่มีดังนั้นมันไม่แฟร์หรือเปล่าแบบนี้เหมือนกับว่า
ยิง เลือดหายเลือดหาย
ทางบริษัทประกันภัยตัดความรับผิดชอบ
ฮิว
แล้วนี่ก็เป็นการลดทอนความเชื่อมั่นของลูกค้าในการซื้อประกันของทิพยประกันภัยครั้งต่อไป
มา
ลองไปฟังดูค่ะ
จะตายแล้ว เราตายแล้วกับคน
การที่เรารอคอยเรามีการติดตามทวงถามว่า
เราต้องฟาร์มของก่อน
เรายื่นเอกสารครบไหมถูกต้องหรือยังท่านได้หรือยัง
เดี๋ยว
พนักงานฝ่าย
ตัวนี้มันใช้ค้อนใช่ไหมแต่
สินไหมโควิดนะคะ 5199ตอบเราไม่ได้เลยให้เรารอจากฝ่ายสินไหมอย่างเดียวนะคะ
ผมต้องใช้ตัวนี้ มา อัพ
ให้เรารอจากฝ่ายสินไหมอย่างเดียว
เบอร์ 17 น่าจะสู้ได้นะ
ซึ่งเรารอมา 15 วันทำการนะคะ
นี่เงินผมหมดแล้วเหลือ 400
ย้ำ 15 วันทำการไม่ใช่ 15 วันตามกรมธรรม์ นะคะ
เดี๋ยวผมขอปรับกล้องก่อน
แล้วเราได้รับอีเมลตอบกลับมาหรือ
ผมขอ
SMS หรือเพื่อนๆหลายๆคนได้กลับมาว่า
นี่หัววางไว้ตรงนี้แหละ
ให้เอาเอกสารเพิ่ม
มาผมจะต้องซื้อเป็น
นะคะเอกสารเพิ่มในที่นี้
ของดีๆเลยนะ
เป็นภาระอันเป็นสิทธิบัตร
เพราะว่าผมแบบมีแต่ของกากๆ
ของผู้เสียหาย ซึ่งเป็นแบบฟอร์มที่ทิพยะสร้างเงื่อนไขขึ้นมา
ก็ตอนนี้ ผมก็สู้กับเจ้ามังกรนะเดี๋ยว
แล้วเราไม่รู้ว่าทิพยะเนี่ยได้รับทราบไหมว่า
คนดูดิ
ผู้เสียหายที่ต้องเอาเนี่ยค่ะ
ดู หนังลอก what the fuck
มีค่าใช้จ่ายและระยะเวลารอคอยของการรับเอกสารตัวนี้นานมาก
ตัวอะไร
คือเอาจริงนะคะฟังตัวแทนท่านนี้แล้วเราก็ยัง
ชุดโกโกวา
สับสนนะคะพี่ยามคุณผู้ชมในกฎเกณฑ์ของการที่จะ
เนี่ยชุดโกโกวา ดูชุดโกโกวาสิ
ขอเคลมประกันแล้วก็ขอค่าชดเชยเพราะว่า
ทุกคน ชุดโกโกวา
ตาม ที่เราทราบก็ตามเนี่ยคุณสุกัญญาเนี่ยเป็นผู้ป่วยในไม่ใช่สีเขียวแล้วได้รับการรักษาที่โรงพยาบาล
มาดิ ไม่ยอมหรอกผมต้องฟาร์มของก่อน
คุณต้องเบิกได้สิคะ ใช่ไหมคะเพราะส่วนใหญ่ที่เป็นประเด็นก็คือ
เดี๋ยว เนี่ยถ้าผม
คนที่อยู่ home isolation
ใช้นิ้วนี้กดเนี่ยมันก็จะเห็นอะไรแบบนี้ใช่ไหม
หรือว่า community isolation ที่อาจจะไม่ได้เข้าเงื่อนไขว่าคุณป่วยเป็นสีเขียวขออภัยคุณป่วยเป็นสีเหลืองเป็นสีแดงที่จะต้องอยู่ที่โรงพยาบาลหรือว่า hospitel
ผมต้องใช้ มือขวานะ โค ตร โคตรยากเลย
แต่ละเคสแต่ละรายนะคะ
ก็ตอนนี้คือแบบ
ซึ่งทาง
เหงื่อไหลอะ
ตัวแทนผู้บริหารด้านเคลมสินไหมของบริษัททิพยประกันภัย
ดูผมดิ โคตรร้อน
3-4 คนวันนี้ก็พยายามลงมาเจรจาบ่ายโมง
เดี๋ยวผมขอตัดคลิปก่อนแป๊บหนึ่ง โอเคทุกคนตอนนี้ผมก็
กลุ่มเรียกร้องประกันภัยจะเคลื่อนขบวน
ไปใส่ของให้กับเจ้า
ไปที่สบค
กอบลินนะ แล้วเจ้าตัวนี้ผมยังไม่ได้ใส่นะผมต้องฟาร์มก่อน
อีกรอบหนึ่ง ก่อนหน้านี้ปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเรารายงานการประชุมศบครอบนึงแล้วแต่ว่า
แล้วตัดไปตอนผมฟาร์มเสร็จก่อนเลยนะครับทุกคนเจอกันตอนฟาร์มเสร็จ
ก็มีการเรื่อง
โอเคทุกคนตอนนี้ผมก็แบบ อุ้ยโคตรร้อน ก็ฟาร์มมาถึงนี่แหละมาผมจะลองสู้กับ เจ้า Black Dragon หรือคือมังกรดำมา มาดิ
แล้วก็มี
ปึ๊บ
การไปตอบคนที่เข้ามาคอมเมนต์บอกว่าเดี๋ยวเดือนหน้าเนี่ยจะมีการจัดงาน
ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ โดนยิง ปั บ
วันที่ 16 เมษายน
จึ๊ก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 อุ้ยอุ้ยอุ้ย
แต่ว่าหลายคนเนี่ยก็ไปแสดงความคิดเห็นว่าโอ้โหเป็นแบบนี้เป็นเพราะมาตรการ
โดน โอ้โห กดหิวไม่ทัน
การป้องกันโควิดที่หละหลวมหรือเปล่านะครับ หลังจากมีคลิปนี้เผยแพร่มาเนี่ยผู้สื่อข่าว PPTV ของเราครับก็เลยติดต่อสอบถาม
อัพก่อน โคตร โคตรยากเอาจริงยากจัด
ไปยังคุณจิรชาติเรืองวัชรินทร์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์ธานีทางคุณ
ตี พวกนี้ มาดิมาปังปังปังทุกคน
จิรชาติเนี่ยบอกว่า ทราบเรื่องแล้ว
ดู
ตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบ
ก็อาจจะงงนะผมว่าทำไมผมคลิปนี้มันไม่มีสาระ
ว่าการจัดงานครั้งนี้เนี่ย เป็นการขัดต่อมาตรการป้องกันโควิด -19 ที่กำหนดไว้หรือไม่
ไม่มีสาระ
โดยการเฝ้าระวังการจัดงานฟูลมูน
โอ้ยอัพก่อนเลยทุกคน
ปาร์ตี้นะครับช่วงสงกรานต์เนี่ย จะมีการเฝ้าระวังเป็นพิเศษทั้งคนที่เดินทางกลับภูมิลำเนาและคนที่มาร่วมงานฟูลมูล
งำงำงำโอเค ปึ๊บ
ซึ่งตอนนี้เร่งฉีดวัคซีนกลุ่ม 608 กลุ่มเสี่ยงแล้ว
เราต้องดูก่อนว่าไหนผมยังไม่ได้อัพนะนี่ไง
แล้วก็วางมาตรการเข้มงวดที่เกาะพะงันโดยเฉพาะที่หาดริ้นที่มีการ
โอเค
จำกัดการเข้าออกให้เหลือ 5 ทาง มีการคัดกรองต้องมีผลการฉีดวัคซีนมาแสดง
เดี๋ยวผมจะลอง ดูเงินก่อนโอเค 170,000นะ
โดยทาง
พอได้
สุราษฎร์เนี่ยสั่งการให้ดำเนินการมาตรการให้เข้มงวด
ผมต้อง อัพเป็น
และจะใช้เจ้าหน้าที่จากกรมด่านเข้ามาเสริมด้วยนะครับ
เดี๋ยวผมต้อง
ขณะที่คุณพัฒน์รัชกิจประการ
ดูก่อน
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
ก็เกลือเว้ย
เปิดเผยแบบนี้ครับว่า หลังจากที่ทางศบค
เนี่ย เอากดอะไรกู
ได้พิจารณาสถานการณ์การติดเชื้อโควิด
เราเนี่ยเอ้ย
-19 ในไทย
ทุกคนผมแบบ
แล้วก็ตัดสินใจผ่อนคลายมาตรการเดินทางเข้าประเทศของนักท่องเที่ยว
คลิปนี้เป็น EP 1
ในรูปแบบ Test and Go
เอาจริง
Sandbox และ Quarantine
คลิปนี้ EP 1 เลยผมคิดไม่ได้
เพื่อขานรับนโยบายการเปิดประเทศฟื้นฟูเศรษฐกิจมากขึ้น
เพิ่มมาตั้ง 300 เลย ก็กำบังมันเพิ่มมาตั้ง 300
โดยทางคุณธรรมนัสเนี่ยบอกว่าซึ่งหากว่ารัฐบาลเห็นชอบให้ผ่อนคลายตามมาตรการที่เสนอและสถานการณ์โควิดดีขึ้น
ปุ๊บปึ๊บ มาเลยมังกรดำ มาเลย มา
เราก็ ซ้อมกันมาด้วยแล้วก็ทำงานกันอย่างหนักแล้วก็
เพ
คือเราไม่ได้โฟกัสว่า
ยากเกิน
เราอยากเก็บ 3 คะแนน
ถามนี้เลย มันยากจังวะ
ก็ค่อนข้างเยอะครับเรา
โอ้โห
มีวิธีการเล่นครับแล้วก็
โคตรยาก ยากจัดเลย
มี เขาเรียกว่าทีมสปิริตก็ดี
โคตรยาก
ครับก็ ผมว่าเราน่าจะพัฒนาได้อีก มากกว่านี้ก็เอาจริงๆก็ยังหวังลึกๆนะยังหวังลึกๆครับแต่ว่าก็นั่นแหละครับเราก็พยายามที่จะเก็บแต้ม
ก็คลิปนี้ก็จะเป็น EP 1 เลยนะ EP 1เรียวๆ
เราก็ต้องโฟกัสทีมเราก่อนเก็บแต้มเก็บ3 คะแนนให้ได้ก่อน
เดี๋ยวทุกคนแป๊บหนึ่ง
เดิมนะคะขณะที่ BGPT ขยับขึ้นมา
แบบอะไร เนี่ย
ได้เดี๋ยวถามเราไปรู้เดี๋ยวเผา
ดูดูดู
ช่องว่างเหลือ 9 แต้ม
มาสั่ง
ดู
เกม 12 แต้ม ห่างเหลือแค่
ให้ดูอะไรทุกคนดู
เท่านั้น หาก BG เก็บชัยทุกนัด60 แต้ม
ดูเลยสิชุดโกโกวามาแล้ว
ก็จะห่างเหมือนกันแล้วบุรีรัมย์ก็จะแพ้ชนะติดไปก่อน
แฮ่โอ้
แล้วคราวนี้มาดูโปรแกรม
โห มันกวนอีกแล้ว
4 นัดที่เหลือของบุรีรัมย์เริ่มจากการบุกไปเยือนขอนแก่นทีมกลางตารางที่ไม่มีลุ้นอะไรแล้ว
คุณมันกวนอีกแล้ว
แล้วจากนั้นต้องไปเจอบุรีรัมย์กับอยุธยา 2ทีมที่ลุ้นทำอันดับขึ้นไปเล่นฟุตบอลสโมสรเอเชีย
มือสอง มา
ก่อนจะปิดท้ายด้วยการเจอสุพรรณบุรี ซึ่งสุพรรณบุรีเองก็กำลังอยู่
มาอีกมา
ส่วนเกมอีกคู่
ทุกคน
เรือโดนนครราชสีมาบุกนำก่อน
เปิดก่อนเลย
แต่ว่า
ทุกคนดูดิ
ประตูรวดในช่วงครึ่งหลัง
ดูสิ
คว้าชัยมาฝาก
ดู
ล่ำซำประธาน
ดู
ถือว่าเป็น
ดูด้วย
21 มีนาคมวันนี้ค่ะ
มา
เกมนะคะมาดามแป้งก็
มันเล่นยากจังวะ
เชียร์ที่ตามให้กำลังใจ
โอ้ยเอ้ยไปไหนทุกคนเดี๋ยวผมตัดคลิปแป๊บนึงผมจะไปหาน้องโอ้โหเมื่อกี้ แตกครับ เมื่อกี้แตก มาทุกคนดูกันว่ามันจะชนะไหม มาดูกัน
ผู้ตัดสินนั้นชี้แจงว่า
เนี่ย
เหตุการณ์
แป๊บหนึ่ง
แจ้งจากไลน์แมนว่า
ผมรู้แล้วทำไมผมแพ้ ผมไม่ได้อัพขั้นอันนี้ เดี๋ยวตัดไปตอนผมอัพได้เลยนะไปดูกัน เจอกันตอนผมอัพได้เลย เจอกันครับผม โอเคทุกคนผมฟาแบบถึงเนี่ยแล้วอะแต่ ขี้เกียจอะมา ผมจะลองตู้ครั้งสุดท้ายแล้วนะถ้าผมแพ้นะผมจะแยกเป็นอีก EP หนึ่งเลย มาดูกัน มา ปุ๊บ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  เสื้อมันต้องมีเพิ่มปัง ฮิวฮิวฮิวแล้วก็ปั๊บปั๊บปั๊บยิงยิงเรียบร้อยครับผมต้องแยกอีกทีนึง ค่ะใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปแบบนี้ต่อไปด้วยครับผม แต่ผมขอ100ไลค์ด้วย แล้วผู้ติดตามผมขอ5คน ใครก็ได้กดติดตามผม5คน ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ด้วยเจอกันคลิปหน้าครับผม EP หน้าเลย เจอกันครับผมบาย เจอกัน EP หน้าครับผม